ครับผมกล่าวสวัสดีครับผมพี่น้องนะครับสุขุสุคนนะครับผมสร้างหนุ่ยนะครับห่างหายไปดนนะครับโทรศัพท์เครื่องเก่าห่างนะครับก็เลยบ่ได้เล่น YouTube ไปเลยจำรหัสบ่ได้นะครับผมครับ สำหรับมื้อนี้นะครับผมสร้างหนุ่ยจะมารีวิวนะครับ M8540 นะครับผมครับรถรุ่น M นะครับรุ่นใหญ่นะครับ รถสวยๆนะครับพร้อมใช้งานทุกระบบนะครับ นะครับรถคันนี้นะครับเราเก็บชุดสีใบมีดหน้านะครับแล้วก็เก็บสีล้อนะครับแล้วก็ชุดบังโคลนหลังนะครับสีฝากระโปรงสีเดิมโรงงานนะครับ แล้วก็เครื่องเกียร์นะครับจะเป็นสีเดิมๆนะครับจากโรงงานเลยนะครับไม่เคยพ่นสีนะครับนะครับนี่นะครับ รถคันนี้นะครับราคานะครับอยู่ที่ 690,000 บาทนะครับราคา 690,000 บาทนะครับเห็นไหมครับน็อตสวยๆนะครับน็อตท่อนคลัตช์ท่อนเกียร์ไม่เคยแกะนะครับ แล้วก็ส่วนตัวเครื่องยนต์นะครับเรามาดูตัวเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์นี้ก็จะเป็นสีเดิมๆจากโรงงานนะครับ สีเดิมๆจากโรงงานนะครับสวยๆนะครับ เครื่องดีมากนะครับคันนี้เครื่องเกียร์ระบบไฮดรอลิกนี่ดีสมบูรณ์ทุกระบบเลยนะครับพร้อมใช้งานมากนะครับ ก็คือใครได้คันนี้ไปถือว่าคุ้มนะครับคุ้มมากๆเลยนะครับผมครับนะครับรถสวยๆนะครับ นะครับราคาแค่ 690,000 บาทนะครับราคา เท่ากับรถรุ่น L เลยนะครับรถสวยๆคันใหญ่ๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ รีวิวจากช่างคิมหันกันได้เลยนะครับผมครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมวันนี้พามาดู M8540 วันนี้งานดันครับ ปรับพื้นนาเดี๋ยวมาดูกันครับ